ตีน มันคือยืนมวยกันวะอีมันคือจะไม่ยืนขาเสมอกันอย่างนั้นเนาะ
ไม่รู้กูมัน มันไม่ถนัดนะ
เอาลองยืนขาข้างหลังเออเอาตีน ตีน เอ้ย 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 เอาลองต่อยมัดมือกัน เออลองมือเฮ้ย ปัดมือลงอ่ะปล่อยแล้วก็ดึงขึ้นมาดิ ดึงขึ้นไปอย่าสะบัดลง เอาเร็วสี่ ห้าสองห้าเร็วเออก้าวมาเออเร็วก้าวมาเออไปยืนเตะกันจะได้เรื่องไงตีน
แรง
พอ
วิ่งผ่านหน้า
เห็นไหมมึงไปเตะ เอาเห็นไหมเร็วสามเร็วสี่ เออ มือซ้ายเอาลงทำไมอ่ะมือซ้ายต้องบังให้ได้เอา ครูจะยัดซ้ายต่อยซ้ายเธอเอามามือซ้ายกันให้ได้แต่ว่ามือนี้เข้าคาง เออเอ้ยเอ้ยเอาให้ได้ เฮ้ยเอาให้ดี เฮ้ย เฮ้ยถ้าถ้าเธอไม่กันโดนคางครูไม่รู้นะอย่าขยมมือไม่ต้องแบบนี้ไม่มี เฮ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นเออเอาลง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยระวังระวังหมุนไปไหนเฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเออเอาให้มันได้ไม่มีอย่างนี้ไม่มีไม่มีไม่ต้องหมุน เอาขึ้นเอาขึ้นเออเออ เออมือซ้ายเร็วๆเฮ้ย เอ้ยเออให้มันโดน เฮ้ย เฮ้ยไปข้างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออแจ๋ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย เอา เออนั่นแหละเออ ทีนี้ซ้ายขวา
นี่เห็นทุกมุมเลย
อย่าหมุนไปข้างเดียวอย่าหมุนไปข้างยืนอยู่ที่ก่อนนะยืนอยู่ที่ ต่อยขวาด้วย ต่อยแล้วเอามือขึ้นดี มีไหมเอาลูกมาดูที่มือ เออ โอ้ย ไม่โดนหรอกแต่ว่าต่อยเป้าไม่ใช่ต่อยหน้า แกล้งอะไรฉัน อ้าว เออ เออใช้ได้ใช้ได้เออหมัดขวาแน่นดีเฮ้ยโอเคเอ้ย โอ้หมัดขวาใช้ได้ด้วยนี่เออแล้วยกขาทำไม เฮ้ย
กูไม่อยากเห็นพี่พิมพ์เก็บ
เออ มันอยู่ที่ขาอย่ายกที่ขาขวาน่ะ เข้าไปอีกอย่ายกขาขวาเอา เอออย่ายก เออมือซ้ายลงมือซ้ายลงอีกแล้วมือซ้ายลงอีกแล้ว เออ เอาห้าที หนึ่งช้าๆสองอย่าเอามือลงห้ามมือตกอีกแล้วที เออแจ๋วโอ้มันหนัก มือมือนี้เข้าคาง ปึ๊บถ้าเตะเรามือมือมือซ้ายเข้าคาง
โอ้ค้างค้างค้าง
คางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ขวางแบบนี้อ่ะขวางแบบนี้เออ ยาวขนาดนี้
มาแล้วมันจะ
ปั๊บ มือนี้มือมือนี้ตวัด มืออยู่อย่างนี้ใช่ไหมปั๊บ ปั๊บเอาลองดูลอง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 เอาแต่ท่า เออ
เขาซ้อมมวยอยู่
เออเอา
จะมาแต่งหน้าให้เขาวันหลันวะ
นิ่ม เออก้มหน้าลงนิดนึงอย่าเชิดเชิดหงายหลัง เออ
แตกเด้อ
เฮ้ย แล้วมือทำไมเงี้ยมือนะครับคุณนายเอาดีๆเอา เออขึ้นมาเอออือ เอาให้เตะสามทีช้าๆช้าๆเตะแล้วเดินมาหนึ่งเดินมา
เตะหน้าดูคน
ช้าๆสองทีหนึ่ง เออโอ้ใช้ได้ใช้ได้ลำหนักใช้ได้
ผมครับ
หนึ่ง
บอส
สอง สาม สี่
เอาก่อนนะ
ห้าเออมืออย่าลง
เนี่ย
ยืนเร็วเร็วกว่าเดิม
ยังไม่อ่อน
เร็วเอาเร็ว
อย่าทำของหน้าตะกร้าหนูหายก็แล้วกันในกระเป๋ามีตังค์ด้วยนะยี่สิบบาทนะ
ทำ อือ เออเยี่ยม เอาห้าครั้งเร็ว เอา ทำ อือ
เอาเป๋าตังค์มาให้หนูก่อน
ห้าโอเค พักได้นั่งอยู่เลยได้ข้ามมานิดนึงเออเอาปีน
เอาเป๋าตังค์ สวน
เออมือมือซ้ายเข้าคางหน่อยที่พี่มือซ้าย เออสวยงามมือซ้ายเข้าคาง เออแหมไปตั้งไกลวิ่งไปไล่หมาเตะก็ไม่สอนกัน เยี่ยมเออ อ่ายืนอยู่ที่สามครั้งบึ๊บบึ๊บ เดี๋ยว ตีน มือเข้าคางมือเข้าคางตีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวยงามตีน เออถอยไปแล้วเดินเดินอัดห้าทีช้าๆเดินอัดนะ
มาเล่นกับพี่ดีกว่า
ตีนเดินมาดู
เก่งแม่
เร็ว สามสี่ห้าเบิ้ลเอ้ยเอ้ยเยี่ยม แจ๋วนี่มันถึงจะเก่งไงไม่เล่นไล่แต่หมาอยู่นะตีน
ปิดจมูก
เดินมาเร็วตีน
ปิดจมูกพี่โชคปิดจมูกพี่นะ
เร็วเร็ว เฮ้ยตีนตีนเร็วเออสองทีเร็วเบิ้ลเร็วตีน แจ๋ว
โอ้โหโอ้โห
ถอยไปถอยไป
โอ้ข้างหลังนี่ตัวสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย
พอแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะตีน
อาจจะซ้อมมวยอยู่
ตีนตีนมามือเขาค้างมือเขาค้างงั้นมันไม่สวยเขาต่อยล่วงเร็วๆตีน
เกือบร่วง
ตีน เดินเข้ามาเร็วตีน สองทีเร็วเอ้ยเอ้ยเอาฟันศอกเอ้ยเอาไงฟันมาโดนให้มันโดนเออไม่ต้องตะวัดเอาเอ้ยดีสองเร็วสามสิบทีเร็วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ชื่อว่าอะไร
เก้า เบิ้ลห้าทีเร็วเร็ว เร็วจัดเลยเอาเร็วเดินอัดมาเร็วเร็วเดินอัดให้เดินอัดดิ เขาต้องหนีอยู่แล้วเขาไม่ยืนเตะออกเร็วเอา
โอ้ยจักรยานหนูเดี๋ยวก็มันก็
เร็ว ทีนึง เยี่ยมเอาพัก
ไม่ใช้มืออ่ะ
เอา งั้นเอาชุดเดียวพอได้ถ่ายรูปเอา
ไม่ไม่ไม่ใช้มือข้างนี้
ต่อยหมัดห้าทีช้าๆนะครับมือเข้าดีกว่าไม่สวยเออ
ไม่ใช่ตัวจริงวันแล้วฮีโร่
อ่ะ เอาหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย
อ่ะเริ่ม มือเข้ามือลงมันไม่ผ่านเลย
สองสี่ห้า
อ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสี่ห้าเดี๋ยว
มือลงอีกแล้วมือซ้ายลงอีกแล้ว
ไม่
อย่าให้ลง
ดาว
เอออย่าลง
ฟูเลยฟูเลยฟูเลย
เออ เออ เอ้ยเร็วเอาเริ่มเอาห้าทีหนึ่งสองสามสี่ ห้าเอไปถอยไป สอบห้าอย่า หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าเอาสิบที
หก
หกเร็วเจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบ
สิบดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเดิน
เดี๋ยว
เตะเตะช้าๆสามทีแล้วเดินเตะช้าๆสามทีเดี๋ยวเริ่ม
ยังหนึ่งเก้าสิบ หนึ่งห้าสิบ
ช้าๆ ปื้อมือมือซ้ายไปไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
มือซ้ายไปไหนเอาเอาเข้าคางอย่างนี้ดิ
ไม่มันต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบดิ
แบบนี้เข้าแบบนี้ เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ
เออ สอง สาม
ถึงห้าครั้งสี่
สี่
ห้ามึงก็อีก
ห้าห้าทีสุดท้ายเร็ว ตึงเร็วเอาเร็ว
หก เจ็ด
เอ้ย เอา
เฮ้ยเชี่ยก็โกง
สองทีเออเร็วเอาให้ถึง
เฮ้ยเดี๋ยวโกงจาน
เอาอีกนิดเดียวหนักๆเอาหนัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ
ๆเร็ว
โอ้ย
โอ้เยี่ยมขอบคุณ